สุขภาพเงินซื้อไม่ได้ ต่อให้มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านก็ซื้อสุขภาพไม่ได้นะคะ อย่างมือนี้ เส้นเสามีหลายเส้นในมือซ้าย ทำงานเยอะมาก ติดต่อประสานงานเยอะมาก แล้วมือเขานิ่มเหลวนะ มือเขานิ่มเหลว แล้วก็งานเขาเนี่ยนะคะ มาเจอจุดเนี้ย ตอนอายุประมาณ 36 เนี่ย แก้ปัญหาเยอะมาก ช่วงนั้นงานสะดุดก็เครียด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  นะคะ ฉะนั้นคนเราต้องหนึ่งถ้ารู้จังหวะชีวิตแล้ว ช่วงนั้นมันไม่ดี เราก็อย่าไปเครียดนะ เป็นช่วงช้าเราก็ช้า แต่เราต้องรู้จังหวะ แล้วก็พักผ่อนให้เป็นเวลานะคะ จะยุ่งแค่ไหนก็แล้วแต่ตัดออกไปเลยงานยุ่งแค่ไหนให้ปิดสวิตช์เดี๋ยวนั้น นะคะ เดี๋ยวไปทำกันใหม่ นะคะ ตัดจบให้ได้ แล้วก็เอางานออกจากหัวใจไปเลยนะคะ แล้วก็ ไม่เครียดนะคะ คนคนนี้มือนิ่มเหลวก็เป็นคนเซนซิทีฟนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ มือนิ่มเหลวนะคะ จับมือสัมผัสดู มือนิ่มเหลวเป็นคนเซนซิทีฟ นะคะ แล้วก็งานติดต่อประสานงาน เยอะมาก นะคะ แล้วมาเจอจังหวะตรงนี้ รวมทั้งเรื่องครอบครัวด้วย นะคะ ก็เรื่องงานด้วย เรียกว่าเล่นเอาฟิวขาดไปเลย ฉะนั้นทุกคนถ้ารู้ตัวล่วงหน้าจะได้ตั้งรับ ถ้าเผื่อเรา ไม่มีอุปสรรคเลย คงไม่เกิดมาเป็นมนุษย์ค่ะ เกิดปัญหาอะไรขึ้น ก็ต้อง แก้เอาธรรมะของพุทธองค์เข้ามาปล่อยวางค่ะ แต่จุดอายุมันจะบอกเลย 36 เองโดนแน่ นะ ลายมือในระบบเมติกเขาจะเตือน แต่ถ้ารู้ตัวล่วงหน้าเราก็ระวังค่ะ โอเคนะคะ